วันนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Special Scoop ของเราในวันนี้นะครับ ซึ่งหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ก็คือเรื่องของ Shopping Distribution ที่จะมีการพูดคุยเปรียบเทียบระหว่าง Physical Real Estate กับ Digital Real Estate ซึ่งประกอบไปด้วยพวก Digital Platform ต่างๆ อย่างแอปพลิเคชัน และก็ในอนาคตอย่าง Metaverse นั่นเอง โอเคครับ ก่อนอื่นผมขอเกริ่นก่อนว่าหนึ่งในศาสตร์การตลาดที่สำคัญที่สุดในโลก หรือที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกก็คือ Marketing Mix หรือหลัก สี่ พี ซึ่งวันนี้เราจะเอาหนึ่งใน สี่ พี ซึ่งก็คือ Place หรือ Location เข้ามาพูดคุยว่าชวนคุยว่ามันสำคัญมากแค่ไหนกับ Shopping Distribution นั่นเอง โดยที่วันนี้ผมได้ทำการเชิญผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่าน เข้ามาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ก็คือผู้เชี่ยวชาญโอโซน ที่จะมาพูดคุยชี้แจงเราในส่วนของ Physical Real Estate และก็ผู้เชี่ยวชาญกรที่จะอยู่ในฟากของ Digital Real Estate ในส่วนของ Metaverse และผมแทนครับจะมาชวนคุยแชร์ในมุมมองของหนึ่งใน Digital Real Estate ที่เป็นฝั่งของแอปพลิเคชัน โอเคครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมขอพาทุกท่านเข้ามาชวนคุยกันใน topic แรกกันเลย ซึ่งก็คือเรื่องของ Location ว่า Location นั้นมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนกับ Shopping Distribution เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นภาพกันชัดเจนมากยิ่งขึ้น ผมขอให้ผู้เชี่ยวชาญโอโซนได้เกริ่นในมุมมองของฟากของ Physical Real Estate ก่อนว่า Location นั้นมีความสำคัญต่อ Shopping Distribution มากแค่ไหน เชิญผู้เชี่ยวชาญโอโซนครับผม
ครับผมสำหรับ physical real estate นะครับ location is key เพราะว่ายิ่งเราอยู่ในที่ที่ทำเลดีมากเท่าไหร่เนี่ยครับมันก็จะสามารถดึงดูดลูกค้าเข้ามาในร้านเราได้มากเท่านั้นครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดเด่นที่สำคัญเลยก็คือทุกอย่างในชีวิตจริงเนี่ยครับมันเป็น bundle เราไม่สามารถ unbundle มันได้ จะยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ ก็คือเวลาเราไปทำงานเนี่ยครับเลิกงานจะกลับบ้านเราก็ต้องขับรถผ่านร้านค้าร้านอาหารต่างๆ มากมายครับ และบางทีเราก็อาจจะแวะไปกินข้าวไปซื้อของ โดยที่เราเนี่ยไม่ได้ต้องการจะไปตั้งแต่แรกครับ
หวังว่าทุกท่านน่าจะเคยพบเจอกับเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเองมาบ้างนะครับ ก็คือการ bundle นั่นเองสำหรับ physical real estate หรือ Brick and Mortar Store โอเคครับ ท่านผู้เชี่ยวชาญครับ แล้วช่วยสรุปข้อดีข้อเสียของ Brick and Mortar Store ที่เราคุ้นชินกัน ให้ผู้ผมได้รับฟังหน่อยได้ไหมครับ
อ่าครับผมสำหรับข้อดีก็คือเนี่ยเวลาเราไปช้อปปิ้งเนี่ยครับเราก็จะสามารถสัมผัสแล้วก็เห็นสินค้านั้นณขณะนั้นได้เลยครับแล้วก็ถ้ามีเซลล์อยู่แถวนั้นเราก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับแต่ในส่วนของข้อเสียก็คือเราอาจจะต้องเสียเวลาเดินทางนิดหน่อยครับ
อืมเรียกได้ว่ายิ่งในกรุงเทพอย่างเรานะฮะการจราจรเป็นปัญหาสำคัญที่ขัดอรรถรสในการช้อปปิ้งนั่นเองโอเคครับผมอยากพาทุกท่านมาข้ามมาอีกฟากหนึ่งในส่วนของ Digital Real Estate ในส่วนของพวกแอปพลิเคชันหรือ online shopping platform นั่นเองว่า location นั้นถูกกำหนดจากการวิเคราะห์พฤติกรรมของผู้บริโภคโดยพวก เอ ไอ นั่นเอง ข้อดีนั้นทางฝั่งผู้บริโภคอย่างเราๆก็คือแน่นอนเรื่องความสะดวก เราไม่ต้องเสียเวลาการเดินทางและค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ส่วนสำหรับฝั่งร้านค้าและผู้ผลิตเองก็ยังได้ประโยชน์คือสามารถเก็บรวบรวมข้อมูลของผู้บริโภค เพื่อไปใช้ในการพัฒนา strategy ในการ เล่นกับ Product เล่นกับช่องทางการขายของเขาในอนาคต แต่ข้อเสียคือชัดๆเลยว่าเราไม่สามารถลองสวมใส่ลองชิมหรือลองจับสินค้านั้นจริงๆได้ โอเคครับ และอีกหนึ่งใน Digital Real Estate ที่น่าสนใจในอนาคตก็คือเรื่องของ Metaverse เรียนเชิญผู้เชี่ยวชาญกรครับมาชี้แจงให้ทุกคนได้เห็นภาพชวนดูกันในอนาคตว่าในโลก Metaverse Location นั้นมันสำคัญแค่ไหนครับผม
ครับผม location ในโลกของ Metaverse นะฮะจะคล้ายๆกับการที่เรานำ Physical World บวกกับแอปพลิเคชันครับโดยเราใช้เทคโนโลยี เอ อาร์ และ วี อาร์ ครับเพื่อเปิดมุมมองการมองเห็นให้ผู้บริโภคของเราคล้ายกับโลก Physical World นะฮะโดยมูลค่าที่ดินของในโลกของ Metaverse เนี่ยที่ร้านค้าที่เข้าไปอยู่ในนั้นนะฮะจะขึ้นอยู่กับพื้นที่ตรงนั้นเป็นที่นิยมแล้วก็มีความน่าเชื่อถือครับเช่นถ้าสมมุติว่าหากพื้นที่ของเราในโลกของ Metaverse เนี่ยเป็นที่นิยมและมีความน่าเชื่อถือฮะมูลค่าที่ดินก็จะสูงขึ้นครับคล้ายกับโลกของ Physical World ครับ
อืมเรียกว่าเป็นมุมมองที่ใหม่ แล้วก็เรียกว่าก็ยังมีส่วนที่คล้ายกันนะฮะ และด้วยความที่มันใหม่ต่อทั้งผมและท่านผู้ชมทางบ้านเอง อยากให้คุณกรณ์ช่วยชี้แจงข้อดีของมันให้เราฟังกันชัดๆอีกสักครั้งได้ไหมครับ
ได้ครับผมข้อดีนะฮะลูกค้าเนี่ยสามารถทดลองใส่เสื้อผ้านะฮะ คล้ายกับโลกจริงเลยแบบว่าไม่ต้องเสียเวลาเปลี่ยนเสื้อผ้าทำให้เกิดความสะดวกกับลูกค้าเราได้แต่ใน part ของเจ้าของแบรนด์หรือว่าเจ้าของห้างสรรพสินค้าเนี่ยครับคือโลกของ Metaverse เนี่ยเรามันจะช่วยในการลดต้นทุนการดูแลรักษาความสะอาดครับผม ครับ
อืมโอเคครับ แล้วดีขนาดนี้มีข้อเสียอะไรที่เราต้องระวังหรือพึงระวังในอนาคตบ้างไหมครับผม
แน่นอนครับเหรียญมีสองด้านอยู่แล้วฮะข้อเสียของโลก Metaverse เนี่ยคือผู้บริโภคนั้นนะไม่สามารถจับดูเนื้อผ้าได้เนื่องจากเราใช้เทคโนโลยี เอ อาร์ และ วี อาร์ ใช่ไหมฮะและอีกหนึ่งข้อเสียสำคัญเลยเนี่ยในโลก Metaverse ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยสามารถ teleport ได้เนี่ยเสน่ห์ของการเดินทางระหว่าง จุดเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยก็จะหายไปฮะการซื้อของข้างทางก็จะหายไปเช่นกันครับ
อืมเรียกได้ว่าเราอาจจะต้องเสียเสน่ห์อรรถรสในการช้อปปิ้งไปนั่นเองนะฮะในอนาคต แต่เราก็ต้องมารอดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง
ใช่ครับผม
โอเคครับ แล้วในอีกหนึ่ง topic ที่เราอยากจะชวนคุยมันเกี่ยวโยงมาจากเรื่องของ location ซึ่งการที่เราไปซึ่งหนึ่ง location แต่ว่าในหนึ่ง location นั้นมันประกอบไปด้วยหลายฟังก์ชัน หรือที่เราเรียกกันในวงการอสังหาว่า Mixed Use Real Estate นั้นมันเป็นยังไง เหมือนเดิมอย่างเช่นเคยครับ อยากให้ผู้เชี่ยวชาญโอโซนมาเท้าความให้เราก่อนว่าในโลกที่เราคุ้นชินในมุมมองของ Physical Real Estate Mixed Use Real Estate ในฟากนั้นมันหน้าตาเป็นยังไง เชิญผู้เชี่ยวชาญโอโซนครับผม
ครับผมมันก็คือการรวมสถานที่ที่มีฟังก์ชันต่างกันนะครับมาไว้ในที่เดียวกันผมจะยกตัวอย่างอ่าสามย่านมิตรทาวน์เนี่ยครับมันก็คือการรวมห้างสรรพสินค้ากับอ่าออฟฟิศไว้ในที่เดียวกันครับ อ่าเวลาพนักงานเนี่ยครับทำงานเสร็จพักกลางวันก็สามารถลงมากินข้าวลงมาช้อปปิ้งได้แล้วก็พอตอนบ่ายก็กลับไปทำงานได้เลยครับไม่ต้องเสียเวลาเดินทางครับ
หวังว่าทุกท่านที่ชมอยู่ทางบ้านน่าจะมีโอกาสได้ลองสัมผัสกับ Mixed Use Real Estate อย่างสามย่านมิตรทาวน์กันมาบ้าง น่าจะพอนึกภาพออกนะครับผม โอเคครับ อีกหนึ่ง ในฟากของ Digital Real Estate ที่ผมอยากชวนคุยก็คือเรื่องของพวกแอปพลิเคชันพวก Mixed Use Real Estate ในส่วนของแอปพลิเคชันนั้นหน้าตาเป็นยังไงบ้าง อยากให้ทุกท่านนึกถึงแอปที่ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันทั่วไปอย่าง Grab หรือ Shopee ที่เข้าไปในหนึ่งแอป แต่มันเหมือนดั่งซูเปอร์แอปที่เราเข้าไปไม่ว่าจะเป็นสั่งอาหารซื้อเสื้อผ้าหรือบริการอื่นๆ ก็อยู่ในแอปเดียวกันนั่นเอง โอเคครับ อีกหนึ่งใน Digital Real Estate ที่น่าชวนคุยและน่าจับตามองในอนาคตก็คือเรื่องของ Metaverse Mixed Use Real Estate ในโลกของ Metaverse หน้าตามจะออกมาเป็นยังไงครับ คุณกรณ์ครับ เรียนเชิญครับผม
ครับผม Mixed Use Real Estate ในโลกของ Metaverse คือการที่เรามีหนึ่งพื้นที่ แต่เราสามารถเปลี่ยนให้กลายเป็นหลายสถานที่ได้ ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆครับ ตอนเช้าช่วงเช้าเนี่ยเราสามารถ เช่นช่วงเช้าเราสามารถสร้างพื้นที่ของเราให้กลายเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตได้ แต่พอตอนบ่ายเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนพื้นที่ของเราทั้งหมดเนี่ยให้กลายเป็นจัดคอนเสิร์ต Travis Scott ได้ครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ส่วนใหญ่ใน Real Estate ในโลกของ Metaverse เนี่ยจะใช้ Mixed Use อยู่แล้ว เพราะเราใช้เทคโนโลยีในการแบบว่าปรับเปลี่ยน ดังนั้นการปรับเปลี่ยนวัตถุประสงค์การใช้งานของพื้นที่ของเราเนี่ยสามารถทำได้ตลอดเวลาครับ
อ่าแล้วโดยการที่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเกิดตั้งอยู่ที่ที่หนึ่งแล้ววันหนึ่งรอบๆข้างมันเปลี่ยนไปเป็นอีกสถานที่หนึ่งคุณกรณ์คิดว่าผู้ประกอบการหรือเจ้าของร้านเจ้าของสถานที่ตรงนั้นจะมีความ happy กับสิ่งที่มันเป็นไปอย่างนี้ไหมครับ
ผมมั่นใจได้เลยนะครับว่าเจ้าของกิจการเจ้าของพื้นที่ดินตรงนี้จะเป็นที่ชอบใจมากๆครับ เพราะว่าพื้นที่ของเราจะมีผู้คนเข้ามาใช้งานกันมากขึ้น จะได้ผลกระทบกับ externality ทำให้พื้นที่ของเราเป็นที่นิยมและมูลค่าที่ดินก็จะสูงขึ้นเช่นกันครับ
อืมเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่น่าจับตามองในอนาคตนะครับโอเคครับแล้วขอข้ามไปอีกหนึ่งหัวข้อที่น่าสนใจที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ว่ามันเกี่ยวกับ
ครับผม
Shopping Distribution และมีผลมากน้อยแค่ไหนก็คือเรื่องของ Layout และ Design เหมือนอย่างเคยนะครับเรียนเชิญผู้เชี่ยวชาญโอโซนนะครับในฟากของ Physical Real Estate ว่า Layout กับ Design นั้นมีความสำคัญต่อ Shopping Distribution ยังไงบ้างยกตัวอย่างให้พวกเราได้ฟังหน่อยครับผม
ครับผมสำหรับ Layout นะครับ การวาง Layout ที่ต่างกันนะครับก็จะมีความสามารถในการดึงดูดลูกค้าเข้ามาในร้านได้ต่างกันครับ มันจะมีเทคนิคต่างๆมากมายนะครับผมจะยกตัวอย่างเช่น Diagonal Store Layout นะครับ เทคนิคนี้จะช่วยให้ลูกค้าได้เห็นสินค้าใหม่ๆไปพร้อมกับการช้อปปิ้งครับแล้วก็ยังสามารถช่วยไกด์ลูกค้าไปยังแคชเชียร์ได้ครับเมื่อช้อปปิ้งเสร็จแล้วก็ อีกข้อสุดท้ายก็คือช่วยลดจุดบอดในร้านค้าครับป้องกันการขโมยสินค้า เทคนิคต่อมานะครับก็คือการวางสินค้าไว้เนี่ยณจุดระดับสายตาเนี่ยครับสินค้าตรงจุดนั้นจะช่วยอ่าเขาเรียกว่า ลูกค้าจะมองเห็นเป็นมากที่สุดอะครับ เทคนิคต่อมาก็คือ การวางสิ่งของเล็กๆวางขนมไว้ที่แคชเชียร์ครับ อ่าเวลาเราจะไปจ่ายตังค์นะครับบางทีเราก็หยิบของเหล่านั้นใส่ตะกร้าโดยที่เราไม่ได้ต้องการจะซื้อตั้งแต่แรกครับ
อืมอย่างนี้นี่เอง และอีกหนึ่งเรื่องที่อยากให้ท่านผู้เชี่ยวชาญช่วย ชี้แจงให้เราเห็นภาพมากขึ้นคือเรื่องของดีไซน์ครับผม
อ่าครับผมอ่าดีไซน์เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ จะยกตัวอย่าง Zara เนี่ยครับ ทั้ง exterior กับ interior design มันเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะมันเป็นเหมือน first impression นะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือ atmosphere ครับ ก็คือการบรรยากาศภายในร้าน การจัดแสงไฟ อุณหภูมิต่างๆ การเปิดแอร์นะครับ เวลาเราไปช้อปปิ้งในร้านที่เปิดแอร์แล้วก็ รู้สึกสบายมากกว่าไปช้อปปิ้งที่อากาศร้อนๆนะครับ
อืม โอเคครับ หวังว่าทุกท่านน่าจะเห็นภาพแค่ผมเห็นภาพก็นึกภาพออกนะครับ ถึงความสะดวกสบายที่เราจะได้จากการช้อปปิ้งในร้านซาร่าโอเคครับ ผมอยากพามาชวนคุยและชวนมองในส่วนของ Digital Real Estate บ้าง ถ้าในมุมมองของพวกแอปพลิเคชัน อยากให้ทุกท่านนึกถึงการจัดหมวดหมู่ของร้านอาหาร หรือว่าฟังก์ชันหรือร้านประเภทเดียวกันต่างๆ ในตามแอปว่าการที่เรากดภายในปุ่มเดียว หรือเขาแบ่งเราให้เป็นหมวดหมู่ให้เราสามารถใช้ได้ง่ายนั้นก็เป็นอีกหนึ่งที่น่าสนใจในการจัด Layout และดีไซน์ภายในแอปนั่นเองนะครับผม โอเคครับ แล้วในส่วนของ Metaverse อะครับ ผู้เชี่ยวชาญก่อนครับ Layout กับดีไซน์ในหน้าตามันเป็นยังไงบ้างในโลกของ Metaverse ครับ
ครับผมในโลกของ Metaverse ฮะเราสามารถดึงโมเดลของ Physical World มาได้เลยครับ เช่นการแบบว่าจัด Layout สินค้าในระดับสายตาครับ เราสามารถนำมาใช้ได้เลยฮะแต่สิ่งที่น่าสนใจจริงๆเนี่ยคือการที่เราสามารถปรับเปลี่ยน Layout และดีไซน์ได้ง่ายและสะดวกรวดเร็วครับผม ดังนั้นเนี่ยเราสามารถสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้กับลูกค้าของเราตาม seasonal ของเราได้เลยครับ
อืมเรียกได้ว่าล้ำไปอีกระดับหนึ่งนะครับ โอเคครับ แล้วมาถึงหัวข้อสุดท้ายที่เราจะชวนผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านคุยกันในวันนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของ revenue model นั่นเอง เรียนเชิญผู้เชี่ยวชาญโอโซนครับ มาชี้แจงหน่อยในมุมของ physical real estate หรือที่เราอยู่ในโลกปัจจุบันทุกวันนี้นั้น มันมีการคิดรายได้ยังไงบ้างครับผม
ครับผมจะแบ่งเป็นสองแบบนะครับ ก็คือ leasehold กับ freehold ครับ อ่า leasehold ก็คือการปล่อยเช่าเนี่ยแหละครับ ส่วน freehold ก็คือเหมือนการขาย real estate นั้นไปเลยครับ ในส่วนของการปล่อยเช่าเนี่ยครับ เราก็จะสามารถอ่า กำหนด ค่าเช่าได้เป็นแบบ fix หรือว่าจะเป็นแบบ variable ก็ได้ครับ โดยมูลค่าของ
อืม
real estate นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะขึ้นอยู่กับทำเลครับ
อืมโอเคครับเรียกว่าก็คือมีอยู่สองแบบหลักๆนั่นเองนะครับทั้ง leasehold หรือ freehold โอเคครับแล้วต่อมานะครับเป็นในรูปแบบของ Digital Real Estate บ้างล่ะในฝ้าของแอปพลิเคชันอยากจะพามาดูในมุมมองของการคิดเป็นค่า จี พี หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับจากยอดขายนั่นเองหรืออาจจะมีเรื่องของ Fixed Cost บ้างเป็นค่า fee บ้างที่เก็บเพื่อมาใช้ในการพัฒนาแพลตฟอร์มต่างๆหรือการช่วยในการโฆษณาต่างๆโอเคครับและอีกหนึ่ง ใน Digital Real Estate ที่น่าสนใจคือเรื่องของ Metaverse ว่าในอนาคตจะมีการคิด Revenue Model ในโลกของ Metaverse ยังไงบ้าง เรียนเชิญผู้เชี่ยวชาญกรนะครับมาชี้แจงหวังว่าทุกท่านน่าจะรอฟังอยู่ครับผม
ครับผม Revenue Model ในโลกของ Metaverse จะคล้ายกับโลกของ Physical World ฮะ เพราะว่าเราพยายามที่จะดึงเสน่ห์ของโลก Physical World เนี่ยมา recreation มาในโลกของ Metaverse ครับ คือในโลก Metaverse เนี่ยมันจะเกิดปัญหา เช่นว่าถ้าหากเราสามารถที่จะ teleport ได้เนี่ย ทำเลที่ตั้งจะไม่ส่งผลต่อมูลค่าของที่ดินมากเท่าที่ควรนะ ดังนั้นเราจะต้องมี fiction เพื่อให้คนที่อยู่ในโลกของ Metaverse เนี่ยได้เกิดการเดินทางเหมือนเดิม จึงทำให้เสน่ห์ของ Physical World กลับมาครับ
อืมเรียกได้ว่าเราพยายามจะทำให้มันคล้ายกับความเป็นจริงที่เราเป็นอยู่ตอนนี้โดยการ recreation สร้างมันขึ้นมา และด้วยความที่ในโลกไม่ว่าจะโลกไหนก็ตามทั้งโลกความเป็นจริงหรือโลกเสมือนจริงมันมีเรื่องของ fiction อยู่เสมอ ในการที่เราจะใช้มันในการดึงมูลค่าของที่ดินออกมา ก็เหมือนกับโลกจริงเลย โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ Special Scoop ที่มาชวนคุยกันในวันนี้ ก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะได้รับความรู้ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านที่มาแชร์ให้พวกเราได้เห็นภาพกันอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าผู้ชมท่านใดมีคำถามหรือสงสัยก็สามารถส่งข้อความหรือคอมเมนต์กันเข้ามากันได้เลยนะครับผมก็วันนี้ยังไงพวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนมากครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ